ป่าสามัคคี นะครับนะพอดีมีโอกาสได้ไปที่จังหวัดสกลนครซึ่ง วัดเป็นวัดที่เพื่อนเราไป จำพรรษาหลายหลายหลายพรรษาแล้วใครจำใครจำในจงแบบกันได้มั้ย คนก่อไม้แดง
เออ
เออไอ้จงแบบกันเนี่ยอย่างไร
ไม่เคยมีเรื่องอะไรเลย
เออไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยนะครับนะเดินหน้าเสาธงทุก ก็ไปบวชบวชแล้วก็วัดนั้นเป็นวัดอยู่บนเขา
ตัวเตี้ยๆดำ
นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะอัตคัดในหลายๆเรื่องแล้วก็ไปมองไปเห็นในเรื่องของห้องน้ำนะครับวัดนี้ขาดแคลนเรื่องห้องน้ำก็มานั่งคิดกันเออ อาการที่มันมีห้องน้ำเนี่ยมันช่วยให้คนมีความสุขนะอะไรนะเนี่ย
ๆสุขาสุขา
เนาะ เออเป็นชื่อห้องมันก็บอกอยู่แล้วห้องสุขา ก็เชิญชวนก็พูดคุยกัน พูดคุยกันไปใน ในเรื่องนึงนะครับใน ในแนวนึงว่าเออพวกเราน่าจะ รวมพลังกันไปทำบุญร่วมกันสักครั้งนึง เออก็จะไปก็ ตอนนี้เตรียมการหมดแล้วนะครับนะรายชื่อ ต่างๆนานาพิมพ์ไปแล้วนะครับ เอ่อเราจะเอาคุณครูที่ศชเนี่ยซึ่งเป็นคุณครูที่เคยสอนเรามาเนี่ยเป็นที่ปรึกษาทั้งนั้นเลยนะครับคุณครูประจวบคุณครูชาติทุกคนคุณครูธนูชาติวุฒิเนี่ยพวกเนี้ยนะ เออเห็นว่าจะจะใส่ซองละพันสองพันอะไรประมาณเนี้ย อาจารย์โอภาสเราติดต่อไม่ได้นะครับนะโอภาสจิตภักดีเราติดต่อไม่ได้
อาจารย์ดำรงก็ติดต่อไม่ได้
อาจารย์ดำรงก็ติดต่อยากเหลือเกินนะครับจะให้คนไปหา นะครับอีกหลายๆคนติดต่อไม่ได้นะครับอาจารย์ที่ว่าจะมา อาจารย์พจน์นะครับนะ เอออาจารย์พจน์อาจารย์ไพรัตน์มั่งไข่พวกนี้นะทำท่าจะมาแต่เราก็ไม่อยากให้มานะครับ
สอนโมริลานี่ครับ
อาจารย์ ครับเนาะทีนี้เรา กำหนดวันนะครับกำหนดวันในช่วงประมาณเดือนพฤษภา มันมีปิดยาวห้าวันนะครับสิบสี่วันเสาร์หยุดสิบห้าวันอาทิตย์หยุดสิบหกหยุดตามมติคณะรัฐมนตรีสิบเจ็ดหยุด นะครับสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยหยุดยาวเลยสี่วัน ก็เผื่อ ก็เผื่อไปพวกเราด้วยนะครับทุกๆคนบางคนไม่ได้เป็นครูแต่ครูนี่ยาวเหยียดเลยนะครับทั้งเดือนเมษาแล้วก็เดือนนี้ครึ่งเดือน นะครับนะยาวเหยียดแต่ทีนี้ทางฝ่ายทางพยาบาลบ้างหรือทำงานบริษัทบ้างอะไรบ้างเนี่ยสิบหกนี่หยุดนะครับหยุดตามมติครม.ประกาศมาแล้วนะครับประกาศมาเรียบร้อยแล้ว เราอยากจะไปกันช่วงนี้นะสิบสี่ สิบห้า สิบหกอยากจะชวนไปเที่ยวกันด้วย อยากจะไปช่วงนี้แล้วเราจะไปกันไงดี นะครับไปกันไงดี เราจะต่างคนต่างไปโอ้โหค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ได้ รถบัสเนี่ยนะครับนะรถบัสถ้าเป็นรถแอร์เนี่ยแพงมาก วันละหมื่นแปด เออถ้าเราไปนอนคืนนี้นะรถบัสมันคิดสามวันเราไปนอนคืนไปถึงเช้า
ลงมาแล้วลงมาแล้ว ป่ามันลงแล้ว แล้ว
เที่ยวเสร็จทำบุญทอดผ้าป่าเสร็จนอนคืนเช้ากลับอีกวันหนึ่ง
มาก็ยืน
มันคิดสามวันเลยวันละหมื่นแปดรถบัสประมาณ
พอลาออกแล้ว
สี่สิบที่นั่ง
มันลาไม่ได้
รถพัดลมแต่มันก็เหนื่อยเนาะรถพัดลมรถพัดลมนี่คิดสองหมื่น นะครับห้าสิบที่นั่ง นะครับ รถตู้วันละพัน
พันพันกว่าบาท
พันแปด
เออ
วันละพันแปดนะครับประมาณสิบที่นั่งรถตู้นี่นะ
สิบสอง
ประมาณสิบที่นั่ง
สอง
สิบสองไม่ได้ครับไปไกลตายเลยสิบสองไม่ได้
ไม่
ข้างหลังเก้าหน้าหนึ่ง
คนเนาะอยู่ตรงไอ้ทางขึ้นไง
อ๋อไอ้ขาตรงนั้นนะนะโอ้โหทำให้คนขับก็ขับลำบาก เออสกลนครนี่
ก็ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่
ติดติดชายแดนใกล้ชายแดนเลยสกลนครน่ะ
ประมาณ พอโขทัยเนี่ยถ้าเป็นร้อยเอ็ดเนี่ยต้องประมาณสี่ร้อยหกร้อยสกลเนี่ยจะไกลกว่าไงประมาณ
เห็นไหม เออติดชายเกือบเกือบติดชายแดนน่ะ
อืม
เจ็ดร้อย
เห็นไหมพี่เกือบติดชายแดนน่ะ
ประมาณเจ็ดร้อย
สกลนครติดพนมไหม
เจ็ดร้อยกิโล
ติดพนมใช่ไหมไป
ไกลไกล
เออ
หนองคายก็ลงยางตลาด